โอ้ตอนนี้คนเขมรออกมาเรียกร้องกันยกใหญ่เลยนะครับว่าสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเลิกรายงานข่าวว่าประเทศไทยปราบแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาสักที เพราะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ต่างชาติเนี่ยเขาไม่ช่วยเหลือกัมพูชานะครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลัง ทำคอนเทนต์กันยกใหญ่เลยนะครับอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้ก็ปาเข้ามาวันที่สิบสี่อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยที่ทางพี่ไทยเนี่ยเปิดการปะทะกับกัมพูชาอย่างเป็นทางการในรอบที่สองนะครับและณปัจจุบันนี้ก็มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปมากถ้านับตั้งแต่วันแรกๆเพราะถ้าทุกคนยังพอจำกันได้ช่วงแรกๆเนี่ย บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ววัดตาควายเนินหกเจ็ดเจ็ดเนินสามห้าศูนย์อะไรแบบนี้ยังคงมีฐานเขมรเนี่ยตึงกำลังอยู่เลยนะครับแต่ณปัจจุบันนี้อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทหารทุกๆภาคส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทัพบุรพาภาคที่หนึ่งภาคที่สอง กองกำลังสุรนารีทหารพลานทหารบกทหารเรือทหารอากาศสามารถเข้ายึดทุกอย่างได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ประเด็นคือทหารไทยเนี่ยก็ไม่ได้จบแค่เข้ายึดพื้นที่ได้ทุกพื้นที่นะครับเพราะหลังจากที่เข้ายึด จุดสุดท้ายได้ก็คือเนินสามห้าศูนย์เมื่อวานที่ผ่านมาทหารเรือได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าประเทศไทยจะไม่หยุดดำเนินการทางทหารกับกัมพูชาโดยเด็ดขาดนอกจากกัมพูชาจะสิ้นสภาพในการเป็นภัยคุกคามของประเทศไทยนะครับนั่นก็หมายความว่าจัดต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ ซึ่งในส่วนของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ก็พวกเขายังคงเชื่อว่าข่าวทั้งหมดที่ไทยเราออกเนี่ยเป็นข่าวปลอมนะครับหาว่าไทยเราเนี่ยสามารถยึดปราสาทตาควายแล้วก็ยึดตรงนู้นตรงนี้ได้ก็เอาที่พวกเขาสบายใจกันแล้วกันนะเพราะยึดได้แล้วก็คือยึดได้แล้วนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยมันเห็นเป็นเรื่องตลกซะด้วยซ้ำที่เขมรเนี่ยไม่เชื่อว่าไทยยึดได้ และเข้าใจว่ามันเป็น เอ ไอ บ้างละมันเป็นการถ่ายทำในสตูดิโอบ้างละอะไรประมาณนี้ เออก็งงเหมือนกันนะครับเชื่อกันทั้งประเทศส่วนสำหรับในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับก็เหมือนเดิมไทยเราก็มีการป้องกันการลุกล้ำของกัมพูชาเหมือนเช่นเดิมเนื่องจากกัมพูชาก็พยายามที่จะเอาพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยกลับคืนไปนะครับและล่าสุดก็ได้ข่าวว่าเกณฑ์ทหารใหม่เพิ่มเข้ามาอีก สามพัน คนนะหน้าอ่อนทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่า สามพัน คนเนี่ยจะอยู่ได้อีกกี่วันเพียงแต่ในขณะเดียวกันนะครับตอนนี้มันก็มีดราม่าช่ำๆเกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือมันมีคนเขมรที่อยู่เกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหออกมาทำแคมเปญเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเกาหลีใต้รวมถึงสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเลิกรายงานข่าวปลอมเกี่ยวกับกัมพูชาสักทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เป็นศูนย์รวมของสแกมเมอร์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลยอย่างที่บอกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาอยู่ในกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่คนเขมรมันคือคนเกาหลีใต้มันคือคนจีนมันคือคนไทยมันคือคนอินโดนีเซียมันคือคนมาเลเซีย มันเป็นคนต่างชาติล้วนๆไม่มีเขมรเลยแม้แต่หนึ่งคนเพราะเขมรแล้วเนี่ยเป็นคนดีกันทั้งประเทศ เกาหลีใต้ไม่ควรลงข่าวว่าไทยต้องการที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาแบบนี้ มันเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศของเรา และมันเป็นการทำให้ทั่วทั้งโลกเนี่ยเข้าใจว่าเรานั้นเป็นผู้ร้ายทั้งๆนี้ในความเป็นจริง พวกเขานั่นแหละที่เป็นผู้ร้าย พวกเขาบุกรุกเข้ามาอธิปไตยของเรา ทำลายตึกคาสิโนที่พวกเขาอ้างว่ามันเป็นฐานทหารอะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่เป็นความจริง ในนั้นเนี่ยมันเป็นแค่โรงเรียน มันเป็นแค่วัด มันเป็นแค่สิ่งปลูกสร้างที่เอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเท่านั้น และถึงแม้ประเทศไทยจะบอกว่าทำลายสิ่งปลูกสร้างที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีส่วนเกี่ยวข้องกับฐานทหาร แล้วสะพานล่ะ สะพานเกี่ยวอะไรด้วย ทำไมถึงต้องทำลายสะพาน จนทำให้มันมีเหตุทหารของเราเนี่ยขับรถตกสะพานจนต้องลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้วหนึ่งคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราชาวกัมพูชาทุกคนกำลังเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เราต้องการให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซง แต่ตอนนี้ต่างชาติพวกเขาเงียบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจะเป็นจีนจะเป็นหน่วยงานของ ยู เอ็น ไม่มีใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเลย หลักๆก็น่าจะเป็นเพราะสื่อจากเกาหลีใต้นี่แหละที่ลงข่าวใส่ร้ายป้ายสีประเทศของเรา คิดดูสิ ถ้าประเทศของเรามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆเนี่ย ทำไมนายกคนเก่าของประเทศไทยที่ตัวย่อว่าออเธอถึงไม่เคยสั่งปราบปรามแก๊งเหล่านั้น แต่พอมาถึงนายกคนใหม่ของประเทศไทยที่ชื่อว่าเสี่ยหนู ถึงได้อ้างว่าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ถ้าในกัมพูชามีแก๊งเหล่านั้นจริงๆ ก็ควรที่จะปราบตั้งแต่สมัยนู่น การทำแบบนี้เนี่ยมันคือการเรียกคะแนนเสียงให้กับนายกคนใหม่ของพวกเขา เพราะตอนนี้คะแนนเสียงของเขานั้นตกลงมากๆ อะไรประมาณนี้ สรุปง่ายๆก็คือคนเขมรเนี่ยพวกเขาออกมาเรียกร้องให้สื่อเกาหลีใต้เลิกรายงานข่าวว่าบ้านของพวกเขาเนี่ยมันมีโจรเยอะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีการทำแคมเปญ เรียกร้องให้เกาหลีใต้เลิกรายงานข่าวโจมตีประเทศกัมพูชาสักทีพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าไม่ว่าเราจะอธิบายจนปากเปียกปากแฉะยังไงมันก็ไม่มีความหมาย ถ้าเราไม่สามารถกวาดล้างไอ้พวกแก๊งเหล่านั้นได้จนหมด พวกเขาก็จะมีข้ออ้างในการโจมตีเราอยู่ตลอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสื่อเกาหลีใต้ลงข่าวไม่ตรงกับความเป็นจริง รับข่าวสารมาจากประเทศไทยอีกที เพราะเบื้องหลังน่าจะมีการได้ผลประโยชน์อะไรสักอย่างร่วมกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมาทำคอนเทนต์ลงในโลกโซเชียล ควรจะฟ้องสถานทูตเกาหลีใต้ไปเลยว่าตอนนี้ประเทศไทยพวกเขากำลังออกข่าวปลอมอยู่ เกาหลีใต้ไม่ควรที่จะทำแบบนี้ สถานทูตของพวกเขาจะต้องออกมาแก้ไขปัญหา และสถานทูตของเราก็จำเป็นจะต้องออกมาปกป้องประเทศของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศที่เป็นศูนย์รวมของแก๊งอาชญากรจริงๆมันคือประเทศไทย ไม่ใช่กัมพูชา ประเทศไทยพวกเขาขยายอาณาจักรของพวกแก๊งเหล่านั้นเข้ามาในกัมพูชาอีกที ทำไมทุกคนในโลกนี้ถึงไม่มีใครทราบเรื่องนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณลองถามเกาหลีใต้สิ ถ้าพวกเขายังคิดว่าประเทศไทยนั้นปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำไมประเทศไทยถึงต้องทำลายปราสาทพระวิหาร ทำลายปราสาทตะมนทม ทำลายปราสาทตะควาย ทำลายสะพานอะไรแบบนี้ มันเกี่ยวข้องอะไรกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ประเทศไทยอ้างว่าต้องการที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่สถานที่ที่พวกเขาทำลายเนี่ย มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสถานทูตเกาหลีใต้จะต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ ว่าเพราะอะไรทำไมถึงได้ปล่อยให้สื่อในเกาหลีใต้เนี่ยถูกสื่อในประเทศไทยนั้นจูงจมูกได้แบบง่ายๆ ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ต่างชาติเนี่ยไม่เข้ามาช่วยเหลือเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าอ้างว่าปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆทำไมชายแดนประเทศลาวชายแดนเมียนมาก็ขึ้นชื่อว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันนี่แล้วก็เยอะด้วยทำไมประเทศไทยถึงไม่บุกรุกเข้าไปผืนแผ่นดินของพวกเขาบ้างล่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าไม่มีประเทศไหนเข้ามาแทรกแซงก็ให้ระวังเอาไว้เลย ประเทศไทยกล้าใช้ เอฟ สิบหก กับเราโดยที่ไม่มีใครออกมาประณาม สักวันหนึ่งประเทศลาวประเทศเมียนมาประเทศมาเลเซีย ทุกประเทศที่มีเขตชายแดนติดกับพวกเขาก็อาจจะถูกบุกรุกไปพื้นที่ของพวกคุณ และอ้างว่าเข้าไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในกัมพูชามีแต่คอลเซ็นเตอร์ที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยเท่านั้น ถ้าจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆเนี่ยแนะนำให้เข้าไปดูที่ประเทศไทยเพราะหัวหน้าใหญ่อยู่ที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้น แบบนี้ก็หมายความว่าประเทศไทยสามารถใช้ เอฟ สิบหก ในการทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสถานที่ในโลกนี้ได้หมดสิ ถ้าหากมีข้อสงสัยว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยอาจเป็นศูนย์รวมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนเขมรเราเดินทางไปที่เกาหลีใต้ ก็ทำงานสุจริตไปทำงานก่อสร้างไปทำงานใช้แรงงาน ในขณะที่เกาหลีใต้เดินทางมากัมพูชา เข้ามาตั้งแก๊งหลอกลวงคนเกาหลีใต้อีกที แต่สุดท้ายพอเกาหลีใต้โดนหลอก สื่อเกาหลีใต้กลับโจมตีประเทศกัมพูชาว่าประเทศของเราเนี่ยเต็มไปด้วยแก๊งอาชญากร แบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยโจมตีสะพานถนน บ้านเรือนของประชาชน วัด มันไม่ใช่แหล่งซ่องสุมของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สื่อเกาหลีลงข่าวผิดลงข่าวมั่วกันไปหมด นี่เหรอประเทศที่เจริญแล้วทำไมไม่เช็คข่าวให้มันดีๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าประเทศเกาหลีใต้ที่ถือว่าเป็นประเทศที่มีระบบการศึกษาที่สูง และพัฒนาคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักแยกแยะอะไรผิดอะไรถูก การที่คนเกาหลีใต้คิดว่าประเทศไทยนั้นทำถูกต้องแล้วมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าเกาหลีใต้นั้นเลือกที่จะอยู่ข้างประเทศที่แข็งแกร่ง และถึงแม้ประเทศนั้นจะรังแกประเทศที่อ่อนแอกว่าเกาหลีใต้ก็พร้อมที่จะสนับสนุน อ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนคอมเมนต์ไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หลักๆก็จะคิดเหมือนกันเด๊ะๆก็คือ ที่ต่างชาติเขาไม่มาช่วยเหลือพวกเขาเนี่ยเป็นเพราะสื่อเกาหลีใต้ลงข่าวว่าประเทศไทยเป็นตัวแทนของนานาประเทศ ในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ โอ้โห โทษทุกคน โทษคนอื่นแต่ไม่เคยโทษตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วย ส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวีดัสจ้า